ขายไม้ด่างกำไรเดือนละสามล้านบ้าไปแล้วคุณพระอย่างตัวนี้ใบค่อนข้างจะออกเยอะนิดนึงนะคะก็จะอยู่ที่ราคา แปดหมื่น บาทมอนสเตล่านะคะเป็นสายพันธุ์อัลโบนะคะตัวนี้ สี่หมื่น บาท นี่คือกล้วยด่างฟลอริดาขายต้นละ สี่หมื่น ต้นนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kingkong Family นะคะวันนี้เรามาอยู่กันที่ตลาด Garden Center ค่ะเพื่อนๆคะเดี๋ยวหน่อยจะพามาดูไม้ด่างที่ร้านนี้นะคะมาที่ตลาด Garden Center ร้านแรกริมถนนเดินมาเลยค่ะด้านในเยอะมาก
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah.
เพื่อนๆคะตอนนี้หน่อยอยู่ที่ตลาดการ์เด้นเซ็นเตอร์นะคะและที่พลาดไม่ได้หลายคนอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมถึงขายไม้ด่างแล้วได้กำไรเดือนละเป็นล้านเดี๋ยวเรามาดูต้นแรกกันเลยค่ะ นี่คือกล้วยด่างฟลอริดา ร้านเนี้ยมีไม่เยอะนะคะมีประมาณสามต้นไม่รู้ด้านในจะมีอีกหรือเปล่า เพื่อนๆคะบางคนที่เขาเอาไปขายเนี่ยเขาขายกันได้ราคาดีมากเลยนะเอาไว้ง่ายที่เห็นอยู่ตรงนี้เนี่ย ขายต้นละ สี่หมื่น บ้าไหมโอ้มีคนซื้อนะแล้วก็มันได้จริงเพราะบางคนอ่ะมีฐานลูกค้าอยู่แล้วใช่ไหมเขาก็เอาไปโพสต์เอาไปไลฟ์สดเอาไปขายอะไรเงี้ยกลุ่มที่เขาชอบไม้พันธุ์นี้เขาก็ยินดีจะซื้อนะคะอ่ะไป เพื่อนคะแล้วเรามาถึงอีกต้นหนึ่งนะคะแต่ต้นนี้ข้องใจมากเพราะว่าถามคนขายคนขายเป็นชาวต่างชาติเขาบอกมาว่าเรียกว่าโอโมไทยแลนด์หรือว่าจริงๆมันคืออันเนี้ยหน่อยไม่แน่ใจจริงๆเพื่อนๆยังไงเอาเป็นว่าใครที่เป็นคนที่ชอบไม้ด่างหรือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยด้านใต้หน่อยได้ไหมว่าไอ้ต้นเนี้ย มันเรียกว่าอะไรกันแน่เนี่ยดูที่ต้นมันนะคะ ต้นนี้ เนี่ยลองดูเลย เราไม่แน่ใจว่าเรียกว่าต้นอะไรกันแน่นะคะ ต้นนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทค่ะ หน่อยก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วราคามันขึ้นอยู่กับอะไรแต่ว่าที่รู้คร่าวๆก็คืออาจจะอยู่ที่สายพันธุ์ความนิยมตอนนี้แล้วก็ฟอร์มของต้นนะคะอันนี้เป็นแค่เพียงร้านแรกเท่านั้นเดี๋ยวหน่อยพาไปดูด้านในดีกว่าว่ายังมีต้นไหนหรือว่าร้านไหนที่เขาขายกันอีกบ้างค่ะตามไปดูด้านในเลยค่ะ สวยมากเลย ปลอม สวยมาก เดี๋ยวไปดูด้านใน
You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute. Stay a minute.
Stay a minute, another minute. Stay a minute, another minute. Stay a minute.
ตอนนี้เรายังอยู่กันที่ตลาด Garden Center ตลาดต้นไม้นะคะ และร้านนี้ที่หน่อยอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือร้านคุณหน่องนะคะ เอ สาม ค่ะ จากหน้าปากทางเดินเข้ามาไม่ไกลนะคะ เดินเข้ามาปุ๊บอยู่ทางด้านซ้ายมือร้านที่สองค่ะ ร้านนี้จะเป็นต้นไม้หลากหลายพันธุ์มากๆ และที่สำคัญคือจุดเด่นแต่งร้านได้สวยแล้วก็ดูธรรมชาติมากๆ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีไอเดียอยากจะลองไปแต่งสวนให้เป็นสไตล์นี้ ก็แวะกันมาได้เลยที่ร้านคุณหน่องค่ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. I've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
ร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่จำหน่ายพวกบอนสีบอนด่างต่างๆ ค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวหน่อยจะพาทุกคนมาดูนะคะว่าเขามีสายพันธุ์ไหนบ้างแล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่
Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo.
เดี๋ยวไหนพามาดูตรงนี้ใกล้ๆกันเลยค่ะ อย่างต้นนี้จะเป็นต้นมอนสเตล่านะคะ เป็นสายพันธุ์อัลโบนะคะ ตัวนี้ สี่หมื่น บาทนะคะ แล้วก็อย่างตัวนี้ใบค่อนข้างจะออกเยอะนิดนึงนะคะ ก็จะอยู่ที่ราคา แปดหมื่น บาทนะคะ ด้านบนก็ ห้าหมื่น จะมีหลายสายพันธุ์ค่ะ หรือว่าจะเป็นขนาดเล็กลงมาหน่อยก็ราคา หมื่นสองพัน นะคะ
Always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute.
Hold on a second, I love this moment, yeah.
ร้านนี้นะ คะจะเป็นร้านจำหน่ายเกี่ยวกับพวกไม้ดอกโดยเฉพาะเลยไม่ว่าจะเป็นไฮเดรนเยียเป็นไม้ดอก นำเข้าต่างประเทศ คาร่าลิลลี่นะคะมีให้เลือกค่อนข้างเยอะ สำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยจะชอบร้านนี้มากๆเพราะดอกไม้มันมีหลายสีสันแล้วก็สวยมากๆเลยค่ะ
You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being too much. You got me feeling loved, even though I hold us up. Let me know if you ever think that I am being so. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Just stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
เอาละค่ะแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะอย่างที่บอกกันนะคะพาไปเดินกันเนี่ยก็จะเป็นตลาด Garden Center นะคะซึ่งตลาดนี้ก็จะมีต้นไม้เยอะมากๆเอาเป็นว่าเพื่อนคนไหนนะคะชอบต้นไม้จริงๆก็ลองแวะมาดูที่ตลาดนี้แล้วกันนะคะวันนี้จบคลิปกันไปเท่านี้ก่อนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะเจอกันได้ใหม่คลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย